สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าค่ะเสื้อผ้าขาวม้านะคะ เสื้อผ้าขาวม้าผ้าไทยนะคะ ผ้าฝ้ายเส้นใหญ่ใส่สบายไม่ร้อนค่ะ คุณลูกค้าคะรุ่นนี้นะคะ งานตัดเย็บพิเศษนะ คุณลูกค้าค่ะงานตัดเย็บพิเศษนะ ไม่ต้องอัดผ้ากาวเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะไม่ได้อัดผ้ากาวนะ เนื้อผ้าหนานุ่มนะคะ มีความอยู่ทรงอยู่ตัวมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยวันนี้นุ่มจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วยนะคะ คุณลูกค้าคะราคาตัวละสามร้อยเก้าสิบบาท ราคาตัวละสามร้อยเก้าสิบบาทค่ะ เสื้อตัวไหนที่คุณลูกค้าใส่ได้คุณลูกค้าเลือกซื้อเลือกช็อปเลยนะ วันนี้ค่ะที่นุ่มใส่อยู่จะเป็นเบอร์สี่สิบสี่ จะเป็นเบอร์สี่สิบสี่นะคะ เหมาะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่รอบอกสามสิบหกค่ะ เพราะว่านุ่มใส่เสื้อรอบอกสามสิบหกนิ้วนะ คุณลูกค้าจ๋า สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณพี่จ๋างานผ้าไทยสวยๆแบบนี้นะคะ งานผ้าไทยผ้าขาวม้านะคะ ผ้าฝ้ายเส้นใหญ่ใส่สบายไม่ร้อนคุณลูกค้าขารุ่นนี้ไม่ต้องได้ไม่ต้องอัดผ้ากาวเลย เพราะว่าเนื้อผ้านะคะ มีความหนา มีความนุ่มมากๆด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย คุณลูกค้านะคะ สามารถสวมใส่นะคะ ไปทำงานในวันผ้าไทยนะ สวมใส่กับกระโปรงดำกางเกงสแล็กได้เลยคุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอสวยๆวันนี้นะคะ รูปแบบนี้เนาะรอบอกสี่สิบสี่นิ้วนะคะ จะมีสีแดง จะมีสีน้ำเงินสีม่วงนะคะ คุณลูกค้าขาแล้วก็จะมีน้ำเงินครีม แล้วก็จะมีน้ำตาลเขียวด้วยนะ คุณลูกค้าขาเรามีมากมายหลากหลายเฉดสีให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปกันนะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบสนใจนะคะ ชอบที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้ คุณลูกพี่จ๋าสามร้อยเก้าสิบบาท สั่งซื้อสองตัวนะ สั่งซื้อสองตัวจัดส่งฟรีทั่วไทย พื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะคะ รวมไปถึงนะคะ เรามีอีกหลากหลายรูปแบบให้คุณลูกค้านะคะ ได้ชมได้ช็อป เรามีในรูปแบบของคอปาดนะคะ คุณลูกค้าขาแล้วก็จะเป็นคอปาดนะคะ เป็นแขนกระดิ่งสองชั้นก็มีนะ คุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ เตรียม ซี เอฟ Capture หน้าจอได้เลย เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ ในช่วงไลฟ์สดของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา คุณลูกค้าจะได้พิมพ์มาสอบถามมาว่าคุณพี่น่ะใส่นะคะ ปกติใส่เสื้ออกเท่าไหร่นุ่มจะได้ดูให้ว่านะคะ คุณพี่จะใส่เบอร์อะไรโอเคไหมคุณลูกค้าจ๋าถ้าเป็นนะคะ ใส่เสื้อรอบอกสามสิบหกเนาะถ้าเป็นเสื้อรุ่นนี้นะคะ จะเป็นทรงแบบใส่สบายนะ คุณลูกค้าขาไม่ได้เข้ารูปนะไม่ใช่เสื้อเข้ารูปนะ คุณลูกค้าขาจะเป็นเสื้อทรงปล่อยใส่สบายไม่ร้อนค่ะ สวมใส่ผ้าไทยนะคะ ไปทำงานในวันผ้าไทยได้เลยนะคะ กับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์นะคะ กดติดตามกด subscribe นะ คุณลูกค้าคะรวมไปถึงกดไลค์กดแชร์นะคะ ไปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ที่ชอบเสื้อผ้าไทย ชอบเสื้อผ้าขาวม้า คุณลูกค้าคะวันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษจริงๆค่ะ จากปกติ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะ ถ้าต้องได้สั่งตัดใหม่นะ แต่วันนี้คุณลูกค้าคะเสื้อเราตัดมาพร้อมจำหน่าย ราคาตัวละ สามร้อยเก้าสิบ บาท สั่งซื้อสองตัวค่ะ คุณลูกค้าคะจัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่ม แต่ถ้าสั่งซื้อหนึ่งตัวทางร้านขออนุญาตนะคะ คิดค่าจัดส่ง คิดค่าเก็บเงินปลายทางเหมาเหมาห้าสิบ บาทนะ คุณลูกค้าค่ะก็จะเป็นหนึ่งตัว สี่ร้อยสี่สิบ บาท เก็บเงินปลายทางหน้าบ้านค่ะ คุณลูกค้าคะแต่ถ้าสั่งซื้อสองตัววันนี้ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นคุณลูกค้าคะได้เสื้อผ้าขาวม้า